ดีก็มีหน่วยทหารเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือทำเรื่องโคกหนองนาให้ในพื้นที่ให้ไปขุดบ่อให้เอาเมล็ดพันธุ์ผลิตภัณฑ์ให้และที่นั่นน่ะมันไม่มีโซลาร์เซลล์ก็จะมี หน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยช่วยด้วยเพราะว่า บางทีเนี่ย ไอ้รางวัลพวกนี้หรือหรือเรื่องเล็กๆพวกนี้เนี่ยพระองค์ท่านก็ยังให้ความสนพระทัยในเรื่องเหล่านี้นะครับนี่ผมคิดว่าเป็นความโชคดีของของของพวกเรานะครับที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์และเรามีเรามีวัฒนธรรมที่ดีงามเรื่องเรา อย่างน้อยประเทศไทยเนี่ยเป็นมีสถาบันพระพุทธศาสนาเป็นสถาบันที่ควบคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มันจะทำให้เกิดรากเหง้าของการเกื้อกูลความเมตตาเรามีแม้แต่ศาสนาอื่นเราก็ยังมีความเมตตาเกื้อกูลซึ่งกันและกันสังคมแบบนี้ผมว่าสังคม สังคมสังคมต่างประเทศอาจจะมีนะแต่ว่าอาจจะไม่เท่าเรานะครับพี่ปุ้ม อันนี้อันนี้นี่คือความประทับใจที่ผมลงโคกหนองนาแล้ว
ความในใจที่อยากจะพูดด้วยในวันนี้
ใช่ใช่ครับพี่ปุ้ม
ของมหาหรือคุณอุทัยมณีเพราะว่าพี่ปุ้มก็รู้จักมหามานานพอสมควร ชื่อมหามาจากการบวชเรียนจนเป็นมหา พอมาใช้ชีวิตทางโลก
ใช่ครับพี่ปุ้ม
ก็ยังถูกเรียกชื่อนี้โดยตลอดเวลา แรกๆที่เจอน้องใหม่ๆก็ถามทำไมเธอถึงชื่อมหา ก็ได้รู้ที่มาที่ไป ในขณะเดียวกันถ้าใครฟังเวลาปุ้มชวนมหามาพูดคุยเขาก็จะเลี้ยวเข้าไปในแวดวงวัดเรื่อย ความรู้ที่น่าสนใจเสมอในการใช้ชีวิต แล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตที่มีหลักยึดเหนี่ยว วันนี้เป็นวันพระด้วยค่ะ นอกจากจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแล้ว
เอาวันพระ ครับ
ยังเป็นวันพระซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาอีกแบบหนึ่ง แต่มหาเองก็เคยบอกว่า
ครับ
เอ่อ ถ้าดูหลายๆที่หลายๆประเทศเนี่ย วันพระบ้านเราเป็นดวงจันทร์ แต่ในประเทศอื่นเป็นดวงอาทิตย์ที่ไหนนะคะ
ครับ ครับ
ศาสนาพุทธของที่ไหนบ้างที่เป็นดวงอาทิตย์
เอ่อไม่ไม่ถึงว่ายังไงครับพี่ปุ้มดวงอาทิตย์
แบบวันสำคัญของศาสนาเนี่ย อย่างวันเข้าพรรษาหรือวันอาสาฬหะวันอะไรก็ตามเนี่ย บ้านเราเนี่ยจะจะดูดวงจันทร์เป็นหลัก
อ๋อ
แต่มหาเคยบอกพี่ปุ้มว่าบางพระพุทธศาสนาของบางชาติก็ดูเรื่องของดวงอาทิตย์ยังไงอะตรงเนี้ย
ครับ คือคืออย่างนี้ครับพี่ปุ้มเอ่อเราพูดถึงงาน งานประสูติตรัสรู้และปรินิพพานใช่ไหมครับเอ่อความของเราได้เป็นเถรวาท ของมหายานอย่างญี่ปุ่นอย่างเวียดนามอย่างจีนเนี่ยเขาวันวิสาขบูชาเนี่ยวันพระเนี่ยวันวิสาขบูชาเขาจะไม่ตรงกับเรา เอ่อบางทีเนี่ยเป็นเดือนนะครับเลื่อนไปเพราะฉะนั้นเพราะเขาดูเรื่องพระอาทิตย์ เอ่อของเราเนี่ยดูเรื่องวันจันทร์อันนี้คือนี่คือความเชื่อในเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องการประสูติตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะเขา ศาสนาเอ่อบางนิกายเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกันกับเหมือนเราอะแต่เราเถรวาทเนี่ยเราเชื่อแบบนั้น เราเชื่อว่าเออเนี่ยคือประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นวันเดียวกันแต่มหายานเนี่ยบาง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 มหายานนี่ก็มีหลายนิกายนะครับบางนิกายเนี่ยเขาไม่เชื่อว่า พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและเขาไม่เชื่อว่าวันวิสาขบูชา คือวันเอ่อที่เราเชื่อวันนี้คือวันประสูติพระพุทธเจ้าแต่ของเขาเนี่ยจะเลื่อนไปวันหนึ่งสองวันหรือถ้าไหนปีไหนที่มันเดือนมันซ้อนกันเรื่อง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 เนี่ยที่ว่าในเรื่องพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ย จันทรคติกับสุริยคติอะไรนะครับเขาก็จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่จะเป็นวันวิสาขบูชาอย่างปีปีนี้เนี่ยผมไป ผมไปที่อินโดนีเซียวิสาขบูชาและผมไปที่เวียดนามวัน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 วิสาขบูชาของเขาไม่ตรงกับของเราเพราะฉะนั้นไอ้การจัดวันวิสาขบูชาเอ่อวิสาขบูชาโลกเนี่ยมันจะไม่ไม่ตรงกับเรานะครับเพราะฉะนั้นชาวพุทธก็อย่าไปแปลกใจว่าเอ้าทำไมที่ศรีลังกาวันหนึ่งประเทศไทยวันหนึ่งที่เวียดนามวันหนึ่งอินโดนีเซียวันหนึ่งหรือที่สหประชาชาติอีกวันหนึ่งแต่สหประชาชาติเนี่ยเขายึดของศรีลังกาเพราะวันที่ตอนที่เราไปของานวิสาขบูชาโลกเนี่ยประเทศศรีลังกาเป็นคนขอประเทศไทยเนี่ยร่วมด้วยในฐานะที่เป็นประเทศชาวพุทธเราจึงได้งานวิสาขบูชาโลกมาตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีสี่หนึ่งสี่สองผมจำไม่ได้ประมาณประมาณนี้แหละครับก็สหประชาชาติเขาก็ให้ความสำคัญกับงานวิสาขบูชาโลกเพราะศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาเราพูดถ้าเราพูดความจริงเราพูดศาสนาแห่งสันติอ่ะเราไม่ได้ขัดแย้งกับใครเราก็อยู่แบบเนี่ยแหละเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละอยู่แบบพึ่งพาตนเองเราก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครอะครับที่จริงรากเหง้าของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าเราไปศึกษาดีๆมันก็คือคำสอนในพุทธศาสนาแหละครับที่รัชกาลที่เก้าท่านแปลงออกมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแบบสังคมพึ่งพาตนเองครับพี่ปุ้ม
สังคมพึ่งพาตนเอง เพราะถ้าเป็นหลักศาสนาจะพูดคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อาตีอัตโนโทครับ
ก็จะสะท้อนให้เห็นนะไหนมีภาษากำกับภาษาบาลีกำกับมาด้วย
ครับครับ
มหาสองนาทีสุดท้าย มีคำถามผู้ฟังที่ฟังเราอยู่ถามว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ เป็นทางเป็นคนที่ทำเกษตรกรรม แล้วใช้เทคโนโลยีอย่างที่มหายกตัวอย่างมากขึ้น
ครับ ก็ ที่จริง หมายถึงว่าเราเราจะทำยังเราเราจะส่งเสริมยังไงใช่ไหมครับพี่ปุ้ม
ใช่
คือตอนนี้ในกระทรวงเกษตร ท่านก็มีอย่าง Smart Farmer นะเขา พยายามปั้นเกษตรกรรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้เข้ามาทำเกษตรกรเยอะๆ เอ่อเนื่องจากแต่ว่ามันอาจจะสู้หรือต้องช่วยกันนะครับเรื่องพวกนี้ในกระทรวงเกษตรก็ดีกระทรวงหลายแม้แต่ทหารเองอะทหารท่านก็เข้ามาพยายามจะไปบอกครัวเรือนว่าให้เอาลูกหลานมาทำเกษตรแต่เกษตรที่ผมบอกอะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันโดนระบบเสรีนิยมโดนทุนนิยมระบบการศึกษาระบบการตลาดโอ้อยากจะแต่งตัวสวยๆอยากใช้ชีวิตที่มันดูสะอาดสะอาดอยากใช้ชีวิตที่มันเกินตัวมันจึงมีแต่หนี้สินไงแต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างว่าเฮ้ยเราไปดูแล้วสังคมแบบนี้ไปไม่ไหวแล้ว เราต้องกลับมาถอยกลับมาสู่จุดยืนจุดยืนเดิมที่บรรพบุรุษเราทำมาก็มาทำเกษตร ผมว่ามีเยอะครับกระทรวงเกษตรก็ดีหลายๆหลายๆกระทรวงที่เข้ามาที่ที่เข้ามาส่งเสริมไอ้เรื่องยางสเกตเอ่อยังยาง farmer เนี่ยนะครับ
Young Smart Farmer ค่ะ
ครับเราเราเราเป็นศึกษาดูครับ
ลองไปศึกษาดูเนาะก็จะมีโครงการหลายๆโครงการของภาครัฐแต่สุดท้ายแต่ละชุมชนก็เป็นแรงสำคัญในการผลักดันขอบคุณมหาหรือคุณอุทัยมณีมากๆสามวันติดๆกันมหาพาเราไปรู้จักเรื่องของช่วงการปิดหมู่บ้านช่วงโควิดว่าคนไทยเราอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้เพราะว่าเรามีพื้นฐานของอาหารและความเกื้อกูลที่เป็นหลัก
ครับ ครับครับ ครับ ครับอยู่ได้ครับ ครับ ครับครับ
สุดท้ายสรุปง่ายๆวันนี้ค่ะพวกเราคนไทยยังโชคดีมีสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
รู้รักสามัคคีและพระพุทธศาสนาก็เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจเป็นหลักการที่อยู่ด้วยกันแบบเป็นมิตรวันนี้เป็นเวลาที่หมดแล้วค่ะสำหรับชาวฟ้าใสบายสิริวัลแต่วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาคุยกันใหม่มีโอกาสพี่ปุ้มจะชวนอุทัยมณีมหาของเรากลับมาคุยกันใหม่ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณมาก ครับ ได้ครับพี่ปุ้ม ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับพี่ปุ้มครับสวัสดีครับ